สตินะลูก ตั้งสติ แม่ แม่รัตนาแม่ของโดนนะลูก โดนตั้งสติดีๆแม่ลูก แม่ โดน
องคุลิมา องคุลิมา องคุลิมา
ขณะที่จะฆ่าแม่นั้นได้ยินเสียงแว่วไปไกล เป็นเสียงอะไรมันก้องในหูของเขาเจ้าดอน เขาเหลียวหาต้นเสียงอยู่ที่ไหน เสียงนี้มีผลกับเขามากทำความรู้สึกเขานั้นดีขึ้น
องคุลิมา เยี่ยมหา
เขาเดินตามหาเสียงที่เป็นต้นเหตุที่มาของเสียง
ดังสารในป่า ไรศีลธรรม
เขาทิ้งแม่เขา
ไรความเมตตา เกิดมา เห็นเลิกดาวโจร ใจทมินสิ้นหา
แล้วเขาก็มาเจอกับพระแดงครับ
ยมุ่งหมายแม่ละมิตคิดโค เว้นบุญ นุนบาปยาโยนสมยาว่าโจรองคุลีมา พระสัมมา สัมพุทธกล่าวพจน์ ให้งดเป็นทาน แสดงธรรมวิจารให้คุลิมานสำนึกบาปกับใจ เตือนท่านสาธุชน ฝึกฝน เริ่มต้นกันใหม่ ใครเป็นโจรจงน้อมโอนกลับใจ เช่นชีวิตใหม่ องคุลิมา
เจ้าดอนมองเห็นภาพพี่ชาย
องคุลิมา องคุลิมา องคุ ลีมา
พุทธังสรณัง คัจฉา มิ ธัมมังสรณัง คัจฉา มิ สังฆัง สรณัง คัจฉา มิ
ความแค้นในสวงของตุดอนนั้นดับมอดสนิทก้องรองสามพระพี่ชายด้วยความสนุกสนุกเอกครับเวลาการแสดง